ในมุมมองของเราอะเราคิดว่า ภาวะหมดไฟคืออะไรสำหรับอาการหมดไฟนะครับจะมี3ลักษณะอาการสำคัญเลยก็คืออันดับแรก รู้สึกเหมือนสูญเสียพลังงานอย่างที่ใครบอกว่าท้อจังเลยเหมือนไม่มีแรงฮึดใช่นะครับเป็นความรู้สึกที่สูญเสียพลังงานหรือว่าอ่อนเพลียนะครับ2เลยก็คือ ความรู้สึกที่ไม่อยากทำงานนะครับหรือว่ามีทัศนคติเชิงลบกับสิ่งที่ทำหรือว่ากับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ3เลยก็คือในเรื่องของ ประสิทธิภาพในการทำงานของเราลดลงอาการหลักๆนะครับที่เป็นอาการร่วมเนาะก็สามารถแบ่งได้ออกเป็น3อย่างนะครับก็คือทางอารมณ์ทางความคิดแล้วก็ทางพฤติกรรมนะครับทีนี้เรามาเริ่มดูกันที่ทางอารมณ์ก่อนก็อย่างที่บอกเลยเบื่อ หดหู่เศร้าเปลี่ยนแปลงง่ายหงุดหงิด ไม่พอใจกับสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่างานอาการทางความคิดก็คือเริ่มมองงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานในแง่ร้ายมากขึ้น ระแวงคนอื่นมากขึ้นโทษคนอื่นแบบทั้งที่บางทีเราอาจจะผิดก็ได้แต่แบบไม่ฉันไม่ผิด เธอนั่นแหละผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเริ่มโทษคนอื่นมากขึ้นเกิดความสงสัยในความสามารถของตนเองแล้วเมื่อเราเจอปัญหาแล้วเนี่ยพอเราไม่มั่นใจ เราก็จะเลี่ยงปัญหาแทนที่จะแก้ปัญหานั้นเรากลับเลี่ยงมาเป็นต้นนะครับ กิจกรรมที่เราเคยทำแล้วมันมีความสุขเนี่ยความสุขเหล่านั้นมันลดลง ทีนี้ความเสี่ยง โดยคร่าวๆนะครับมีอะไรบ้างอย่างที่ หลายๆคนได้บอกมาในแชทเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือภาระงานที่มันหนักนะครับปริมาณงานที่มันมากแล้วก็อัดอัดอัดกันนะครับรวมถึง งานหรือว่าการเรียนที่มันมีความซับซ้อนแล้วก็ต้องทำในเวลาที่มันเร่งรีบเราจะมีความรู้สึกขาดอำนาจในการตัดสินใจอย่างเช่นไม่กล้าตัดสินใจว่าจะเลือกทางไหนดีจะแก้ปัญหาอย่างไรดี ค่าตอบแทนหรือว่ารางวัลที่เราต้องการนั้นไม่พอหรือว่าไม่สามารถตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องเหนื่อยที่เราต้องทุ่มเทลงไปไร้ตัวตนในที่ทำงานหรือว่าไม่เป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับก็ทำให้เราเกิดภาวะหมดไฟได้เช่นกัน